สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 19 กันยายน 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สี่ดาบนะคะ รอคอยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่ารอจังหวะรอเวลารอโอกาสนะคะสอง ดาบนะคะ คนวันอาทิตย์ช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ สัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะกำลังจะต่อสัญญาใหม่ๆเขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่าง หรือความคิดที่ว้าวุ่นสับสนนะคะ ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ จะไปต่อหรือว่าจะพอดีนะคะเขาเรียกว่าการตัดสินใจที่ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะสองไม้เท้าการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้า จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมี ควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะต้องมีคนอื่นช่วยคิดบ้างนะคะ การตัดสินใจคนเดียวมันอาจจะต้องเรียกว่า สับสนได้ด้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นอดทนนะคะ ช่วงนี้ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนนะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การทำวีซ่านะคะจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จ แต่มีสี่ดาบเขาเรียกว่ารอเวลารอจังหวะนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ มีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับโทรศัพท์ นะคะ มือถือนะคะ มีโอกาส ซ่อมแซมหรือมีโอกาสเปลี่ยนใหม่ได้ด้วย นะคะมือโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะคะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ มีเหตุให้เราต้องเปลี่ยนหลอดไฟอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่24มีเลข 4220 นะคะ 4220 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ The Lover คนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะคำพูดนะคะมีเสน่ห์นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ The Death นะคะ The Death ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่ง เริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะนะช่วงนี้มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ การตัดสินใจนะคะ จะต้องเกิดขึ้นนะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ The World นะคะการโยกย้ายได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะไปทำงานเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งช่วงนี้จะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนะการทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลก็จะประสบผลสำเร็จรวมทั้งช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีโอกาสที่จะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะบางคนหมอนัดหรือว่าไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลนะคะในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่24มีเลข6301นะคะ6301นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร3ดาบ ราชินีพระจันทร์นะคะ6ดาบ1ถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ3ดาบนะคะเขาเรียกว่าความใจร้อนความว้าวุ่นนะคะคำพูดของเรานะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะวันนี้ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะเขาเรียกว่าคิดก่อนพูดนะคะอารมณ์วันนี้นะคะผันผวนแปรปรวนบางคนเป็นเขาเรียกว่า ความคิดที่วกไปวนมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะมีดวงเดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลหรือบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลได้ด้วยหรือบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะทุกอย่างจะเป็นไปตามกาลเวลานะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าการเวลาจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยแต่จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ1ถ้วยมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะช่วงนี้นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ การกินการทานนะคะเกี่ยวข้องกับอาหารทะเลนะคะนะเกี่ยวข้องกับคนเขาเรียกว่าไปกับคนรักไปกับคนที่ถูกใจไปกับคนในครอบครัวนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครรองานอยู่นะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จแต่อาจจะเขาเรียกว่าการเวลานะคะ6ดาบเขาเรียกว่าทุกอย่างจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีความว้าวุ่นความสับสนอยู่บ้างนะคะ3ดาบราชินีพระจันทร์นะคะคิดวกไปวนมาสับสนวุ่นวายนะคะแต่ทุกอย่างก็จะได้ดีนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันนะคะโดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะณช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะหายใจติดขัดเจ็บคอพวกนี้นะคะมีเสมหะด้านของการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะคุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปคนโสดบางคนอาจจะโสดไม่จริงอาจจะโสดไม่สนิทหรืออาจจะโสดเขาเรียกว่า ยังเป็นความ ปกปิดซ่อนเร้นอยู่ก็ได้หรือบางคนแอบเป็น เบอร์2ของใครอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข3261นะคะ3261นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Emperor นะคะ4ดาบนะคะ7ถ้วยจินตนาการนะคะช่างฝันช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าช่างฝันช่างจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะนะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะนะบางคนว่างเป็นไม่ได้นะคะจะชอบฝันชอบจินตนาการนะคะทุกอย่างนะคะก็ต้องลงมือทำนะคะแล้วทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จนะคะ The Emperor นะคะความแกร่งนะคะมุ่งมั่นเข้มแข็งอดทนหรือว่าเขาเรียกว่าการงานมีโอกาสเติบโตได้ช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะบางคนนะคะมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่านะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะช่วงนี้นะคะ10ถ้วยขึ้นมานะคะมักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะน่าจะ มักจะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงนะคะช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวกินทานอาหารร่วมกันได้ด้วยนะคะความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะ บางคนนะคะเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข4470นะคะ4470นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ8ถ้วยนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะบางคนอาจจะทำงานเข้ากะดึกก็ได้ติดช่วงกลางค่ำกลางคืนช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะนะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะระวังความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะพวกนี้ด้วยนะคะ9เหรียญด้านของการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะผู้หญิงผิวขาวมักจะนำความสำเร็จมาให้หรือวันนี้ธุรกิจจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะการพูดการติดต่อการเจรจานะคะไม่ว่าจะพูดคุยเรื่องสิ่งใดนะคะ1เหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยจะค้าจะขายจะขายดิบขายดีรวมทั้งจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ นะบางคนได้รับเงินปันผลได้รับเงินโบนัสนะคะนะได้รับ ของฝันของขวัญนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะจะพบ รักนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจาก ยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข8901นะคะ8901นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ โทษค่ะ คนวันศุกร์นะคะ10ถ้วย5ไม้เท้า แฮงแมนนะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะการงานนะคะแข่งขันสูงนะคะห้าไม้เท้าขึ้นมาก็เรียกว่างานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะจะมีการแข่งขันกันนะคะหรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ลูกจ้างประจำนะคะวันนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่ากับลูกค้าก็ต้องระวังนะคะ ห้าไม้เท้ามักจะมีเขาเรียกว่าการถกเถียงกันนะคะเถียงกันไปเถียงกันมาทำให้เราเครียดได้ด้วยนะคะ นะมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะระวังบัตรประชาชนเอกสารสูญหายนะคะมีเหตุให้ต้องทำใหม่ได้ด้วยนะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังกระดูกสันหลังบางคนเกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์นะคะลำไส้แป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกินยาหาหมอหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะบางคนเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะ การเงินนะคะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียช่วงนี้รายจ่ายเยอะค่ะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะจะมีพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาในชีวิตนะคะ โชคลาภนะคะบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลข0521นะคะ0521นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์5ถ้วยนะคะคิดมากคิดเยอะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ากังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสองดาบความว้าวุ่นความสับสนนะคะนะตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาใหม่ๆความว้าวุ่นความสับสนตัดสินใจยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เดวิลนะคะนะช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์นะคะระวังอาการเขาเรียกว่า อาการมึนเมาริ้งดื่มพวกนี้นะคะรวมทั้งช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะระวังจะมีคนเข้ามาโกหกหลอกลวงนะคะเราได้ด้วยนะคะนะไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะนะเราก็ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่เป็นโสดจะพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์นะคะนะแต่ก็ต้องระวังอย่างที่บอกนะคะอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาโกหกเราว่าเป็นโสดก็ได้นะคะหรือเขาเรียกว่า ช่วงนี้นะคะต้องระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวาร นะคะ บางคู่นะคะมีโอกาสต้องพลัดพรากอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างอยู่กันคนละที่หรือบางคนอาจจะอยู่บ้านเดียวกันทำงานเข้ากะสวนทางกันก็ได้นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันบางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองได้ด้วยนะคะนะช่วงนี้คนวันเสาร์มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะนะเราเองมีเจ้าของอยู่แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่ายังค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข5625นะคะ5625นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ